สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Marketing กันมาแล้วนะคะ ประกาศกันไปแล้วนะคะสำหรับผลรางวัลใหญ่ของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์นะคะ ปีล่าสุด 2012 นะคะ หนังที่คว้ารางวัลปาล์มทองคำก็คือหนังเรื่องอามูของไมเคิลเฮเนเก้เป็นหนังที่เป็นหนังดราม่าค่ะว่าด้วยชีวิตของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ปาล์มทองคำรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ 2 ของฮานาเก้แล้วนะคะ เราคงจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดของรางวัลนี้มากเท่าไหร่วันนี้ แต่ว่าเราจะพูดถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ลองเทียบเคียงกับเทศกาลภาพยนตร์ใหญ่ๆ อย่างของคานส์นี้นะคะ กับภาพยนตร์ของไทยเราดูคานส์เนี่ยเขาเกิดมาเกือบ 70 ปีแล้วคุณผู้ชมคะแต่ของไทยเราถึงไหนแล้ว วันนี้เราคุยกันนะคะ คุยกับดรปีเตอร์กันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิ๊บครับ
วันนี้เป็นไงคะอุ่นๆเลยนะ
อุ่นๆเลยเพิ่งเสร็จเลยนะฮะ 27 นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราโชคดีนะครับ
ค่ะ
เราได้กูรูผู้ยิ่งใหญ่ ประธานชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นพี่ของผมที่สนิทกันมาก
ค่ะ
หลายหลายคนไม่รู้ว่าแต่ก่อนนะท่านเคยเป็นอะไรนะฮะท่านเคยเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทโซนี่มิวสิกประเทศไทยด้วย
อ๋อ
นะครับท่านอยู่ในคร่ำหวอดในวงการนี้มามากแล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าใครจะเล่าเรื่องเทศกาลเมืองคานนะฮะต้องคนนี้เลยเพราะว่าไปมาเกือบ20 ปีแล้ว
ไปจนปรุโปร่งแล้ว
<laughs> ไปจนปรุแล้วแอบถามหลายเรื่องด้วยว่ากินข้าวที่นั่นเป็นไงอร่อยเปล่านี่ช่วงเศรษฐกิจแย่อย่างนี้ตกลงเขาลดอาหารหรือเพิ่มราคา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน่าสนใจคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าวันนี้เรื่องอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนะคะเราเองก็เหลียวๆแลๆต่างชาติอย่างในเอเชียอย่างเกาหลีมานานนะในญี่ปุ่นมานานลองดูบ้านเราเนี่ยมีบ้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวคุยกันเลยด้วยกันนะคะกับทางประธานชมรมวิจารณ์บันเทิงค่ะคุณนครวีรประวัติค่ะสวัสดีค่
<laughs> ครับ ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับพี่นครครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงคะที่นั่นอากาศ
ก
เย็น็เย็น
เย็นดี
เย็น
เย็น
ครับครับก็เย็นกว่าบ้านเราหน่อย
ค่ะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดหนาว
หน่อย
ไม่ถึง
นะครับพี่
กันหนาวไม่ถึงกันหนาวครับครับ
ค่ะ สีสันของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปีล่าสุดเป็นยังไงคะต่างจากปีก่อนที่ผ่านมาบ้างหรือเปล่า
เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับทุกปีมันค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับไม่ว่าเรื่องการเดินพรมแดงเรื่องการไป
อืม
ตั้งกล้องดูดาราเดินพรมแดงอะไรกันรวมถึงบรรยากาศริมหาดที่เขาจัดริมหาดริเวร่านะครับ
ค่ะ
การมี pavilion ของชาติต่างๆอะไรต่างๆผมมองเห็นว่า10 กว่าครั้งที่ผมไปมาค่อนข้างไม่ต่างกันเท่าไหร่
ไม่ต่าง อืม
อาจจะคนดูท่าทางว่าผมว่าน้อยกว่าเดิม
อ่า
ผมมีความรู้สึกว่าน้อยกว่าเดิมนะฮะ
ค่ะ
คนที่เดินอยู่ในพาเลซึ่งเป็นตลาดซื้อขายภาพยนตร์นี่ก็
ค่ะ
ค่อนข้างจะน้อยกว่าเดิมเท่าที่เห็นกันมานะฮะ
ค่ะค่ะและนี่ก็เป็นคลิปใช่ไหมคะที่เดี๋ยวจะให้
สดๆ ปาล์มทองคำเนี่ยแหละครับที่
ทางคุณนคร
ครับ
คุณจิ๊บพูดถึงครับ
อธิบายหน่อย ค่ะ
ดารามันมากันเพียบเลย
ครับคือทุกคืนเขาจะมีการเดินพรมแดงการฉายภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์รอบที่ ภาพยนตร์ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าประกวด
ค่ะ
ก็มีผู้สร้างผู้กำกับนักแสดงของแต่ละเรื่องก็เดินทางจากประเทศต่างๆมาร่วมในงานนี้นะครับเดินบนพรมแดงกันก็ข้างนอกก็มี
ค่ะ
บรรดาช่างภาพโอ้โหเป็นร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นช่างภาพภาพนิ่ง ช่างภาพโทรทัศน์รวมทั้ง แฟนๆ
อืม
ก็มีกล้องด้วยก็ถ่ายกันโอ้โหมากมายแน่นแน่นหนาจริงๆข้างนอกนะครับ
อืม อืม
ก็แต่ละคืนแล้วก็หน้า ทางเข้าแล้วก็มีคนที่อยากจะไปดูภาพยนตร์ก็ถือป้ายกันฮะบอกว่ามีบัตรไหมคะขอไปดูด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ถือเป็นนี่ก็เป็นคลาสสิกอย่างหนึ่งทุกๆปีจะเห็นว่าสมมติถ้าเรามีบัตรเขาคิดว่าคนที่ไปแต่งตัวมาดีมี2บัตรบางคนแต่งตัวชุดหรูนะครับผู้หญิง
ค่ะ
อืม
ขอควงไปด้วยเพื่อขอเข้าไปดู
อ
ในหืนัง
ม
ในรอบนั้นด้วยเขา
อืม
อ่า
ก็ถือป้ายว่าขอบัตรดูสักใบหนึ่งเรื่องนี้ที่กำลังฉายเนี่ยเป็นประจำเราเห็นทุกครั้งทุกปี
อืม
หนังที่จะเข้าไปฉายในเทศกาลเมืองคานเนี่ยจำเป็นต้องเป็นหนังที่เผยแพร่หรือยังไม่เผยแพร่ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะ คัดหนังที่ยังไม่เผยแพร่นะครับคือแต่ละปีนี่เขาจะมีทีมงานมาดู
ฮะ
ผู้อำนวยการฝ่ายโปรแกรมคือคริสเตียนชองนี่เขาก็
ครับ
ชอบเมืองไทยนะฮะคนนี้เขามาเมืองไทยหลายครั้งผมก็รู้จักกันทีนี้ก็ไปเจอเขาเขาจะส่งทีมไปคัดเลือกหนังจากยุโรปหนังจากเอเชียหนังในอเมริกาเองหรือหนังจากโลกที่3อื่นๆเนี่ยเขาจะ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ส่งทีมงานไป คัดเลือกระหว่างช่วงถ่ายทำหรือดูคลิปหรือดูสคริปต์ดูอะไรต่างๆเนี่ยเขาพวกนี้เขามี
อืม
sense มากนี่ว่าเรื่องนี้ถึงแน่ที่เขาจะต้องคัดเลือกเขานำเข้าไปฉายในเทศกาล
อืม
อืมของเรามันจะกลายเป็นพวกหนังอินดี้ที่เข้าไปส่วนใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ก็มันก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็เป็นหนังอินดี้หนัง mainstream
อืม
ก็น่าจะเคยมีนะฮะ
แต่
อืม
น่าจะเคยแต่น้อยมากนะ
น้อย ค่ะก็จะเป็นหนังที่ไปคว้ารางวัลปาล์มทองคำเมื่อปีก่อนใช่ไหมคะของคุณอภิชาติพงศ์
ครับของคุณอภิชาติพงศ์ปีนี้แกก็มีเรื่องหนึ่งคือแม่
ครับ
โรงแรมแม่โขง
ของหก นะฮะวันที่แกฉายเงินผมก็มีโอกาสได้ไปดูด้วย
ค่ะ
อ่า
นะครับคนแน่นเลยแน่นแน่นนี่คือเครดิตเขาดีคุณอภิชาติพงศ์เพราะเขาได้รับรางวัลปาล์มทองคำมาแล้ว
อืม อืม
พอหนังเข้ามาฉายแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า special presentation
อืม
ฉายไปให้พิเศษสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็โอ้โหฝรั่งแน่นเลย
อืม
อืม
เต็มโรงเลย
ฟังแล้วเหมือนเป็นข่าวดีนะคะเ
นะฮะ
อืม
หมือนเป็นข่าวดี
เต็มโรงเลยครับ
ฮะ
นะดูคนเขาก็ให้ความสนใจหนังไทยมากพอสมควรนะคะ
ครับครับแต่ผมว่าก็คงเครดิตของคุณอภิชาติพงศ์นะ
อืม
โดยเฉพาะตัว
ฮะ โดย
ฮะ
มากกว่า
เฉพาะตัวมากกว่าหนังไทยนะผมคิดว่า
ผลต่างประเทศเนี่ยเขารับหนังคุณอภิชาติพงศ์ไปฉายบ้างไหมครับ
ก็ในฝรั่งเศสในยุโรปอะไรส่วนใหญ่ ขายได้หมดนะฮะ
อืม ผมว่าเป็นเรื่องประหลาดนะในขณะที่ภาพยนตร์ประเภทที่เราได้รางวัลเนี่ยประเทศเมืองไทยเนี่ยเรายังไม่เห็นได้กลายเป็นหนังขึ้นจอเมเจอร์ซีนีเพล็กหรือ EGV หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ SF Cinema ผมยังไม่เคยเห็นขึ้นสักที
คือในบ้านเราเนี่ย ภาพยนตร์เนี่ยมันโดนฮอลลีวูดเขาเรียกว่า brainstorm
อืม
ไปหมดเลยทำให้หนังอื่นๆหนังอินดี้หนังอิสระหนัง art
ไม่มีที่ยืน
ไม่มีที่ยืนที่จะมาดูเลยคนต้องไปดูแบรดพิตต์คนต้องไปดูทอมครูซคนต้องอะไรต่างๆหนังเหล่านี้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นหนังอินดี้หนังอะไรต่างๆหนัง
อืม
art house ต่างๆก็ น้อยมากที่มีโอกาสได้ฉายและคนจะไปดูเพราะฉะนั้นการที่ หนังเหล่านี้ไม่มีโอกาสได้ปลูกฝังนักชมภาพยนตร์ของไทยมันจึงไม่มีโอกาสที่จะยืนได้
ยังลำบากเลยดิฉันได้ข่าวมาโรงภาพยนตร์อย่าง House เนี่ยยังอยู่ลำบากเลย
ใช่
นะคะหรือโรงภาพยนตร์ที่เป็นทางเลือกเนี่ยก็มีน้อยเต็มที
อืม อืม
บางรอบมีผู้ชมอยู่5คน3คนอะไรเงี้ยเขาก็ต้องฉาย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะโรงภาพยนตร์ก็ต้องฉาย
นั้นพฤติกรรมในการเสพศิลปะเสพปรัชญาจึงยังไม่แข็งแรงที่นี่นะครับพี่นครเมื่อเทียบกับต่างประเทศ
อืม
ก็ยังไม่แข็งแรงว่าเรายังเรียกว่ายังอ่อนปวกเปียกอยู่เลย
อืม
อืมค่ะ
พูดได้เต็มปากพูดได้เต็มที่เลย
อืม
ค่ะค่ะ
นะฮะ
จุดขายของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์เนี่ยก็คงจะเป็นหนังแนวนอกกระแสถ้าทำมองจากบ้านเรามองจากมุมบ้านเราเป็นส่วนใหญ่แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่า สำหรับภาพยนตร์ที่ฉายเนี่ยมีทั้งนอกกระแสหนังอินดี้
อืม
หนัง mainstream แต่ว่าในตลาดซื้อขายเนี่ยจะเป็นเต็มไปหมดมั่วไปในตลาดเขาภายในเขาเรียกภายในพะเลอาคารที่ขายเนี่ย
อืม
จะมีบริษัทหนังไม่ว่าจากทุกภูมิภาคของโลกนี่จะไปออกบูธตั้งบูธแล้วก็ขายซื้อขายกันหนัง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหนังดราม่าหนังตลกหนัง สัตว์ประหลาดพวกอะไรต่างๆก็มีโอ้มากมายมหาศาล
ค่ะ แล้วมันต่างไหมคะอย่างนี้มันจะต่างไหมคะอาจารย์ในมองในมุมของแง่การตลาดเนี่ยต่างจากเทศกาลภาพยนตร์ที่อื่นๆอย่างเวนิสเองหรือว่าจะเป็นในกระแสหลักอย่างออสการ์หรือว่าลูกโลกทองคำเองก็แล้วแต่น่าจะต่างนะ
อ่า ครับ อืม ผมเคยไป American Film Festival นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อุตสาหกรรมที่นั่นเขามีการช่วยเหลือกันพอสมควรว่ามีสัดส่วนยกตัวอย่างเช่นเขาก็มีการเฉลี่ยกันนะฮะจะเรียกว่าฮั้วก็ได้นะฮะ <laughs> คือสมมุติว่าถ้าหนังฟอร์มใหญ่หนึ่งเรื่องจะไม่ต้องมีฝั่งหนังฟอร์มเล็กหนังกี่เรื่อง
อ๋อ
หนังอินดี้กี่เรื่องถ้าคุณจะซื้อต้องซื้อแพ็คอย่างนี้
ค่ะ
อย่างนั้นน่ะเวลารับไปนะฮะ distributor เวลาเขาซื้อหนังเนี่ยไปก็จำเป็นต้องซื้อพ่วงไปด้วยไงฮะตัวนั้นน่ะมันจะสามารถจะช่วยให้พวกหนังเล็กหรือหนังอินดี้เนี่ย
อยู่ได้
สามารถจะช่วยกันเกิดขึ้นมาได้แต่ว่าภาพอย่างเงี้ย เราฮั้วกับเขาไม่เป็นหรือเปล่าครับ
ผมว่าในเมืองคานก็มีแบบนี้นะครับแล้วก็ผู้สั่งซื้อภาพยนตร์ต่างประเทศมาฉายในเมืองไทยก็มีเจอแบบนี้กันทุกแห่งนะครับเนื่องจากว่าเขาต้องขายเป็นแพ็กเกจ
อืม อืม
ขายหนังดังแล้วก็มีหนังเล็กๆพ่วงมาด้วยคือหมายว่า
อืม
แบบบ้านเราแบบระบบการตลาดบ้านเราขายเครื่องดื่มพวกอะไรต่างๆเหมือนกันฮะ
อืม อืม
หนังก็เหมือนกันฮะหนังก็ฉายหนังใหญ่ก็ต้องมีหนังเล็กพ่วงไปด้วยคุณต้องซื้อด้วยนะ
อืม
ไม่ซื้อผมไม่ขายคุณอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะแบบสหมงคลฟิล์มหรือว่าเอ็มพิกเจอร์อะไรที่ซื้อหนังมาจากต่างประเทศอะไรเขาก็เจอระบบแบบนี้เขาต้องซื้อหนังเล็กๆมาพ่วงมาด้วยบอกมาฉายบ้านเราเพื่อจะมาฉายสัก7
อืม
วันแล้วก็ทำเป็น DVD ขายอะไรก็จบ
อืม
แต่ว่าหนังใหญ่เนี่ยเขาก็มีฟอร์มที่จะทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อให้
อืม
ผู้ชมสนใจอะไรนั่น
อืม
ฮะ
แต่ว่าหนังเล็กๆนี่ก็ต้องพ่วงมาด้วยเขาก็จำเป็นที่จะต้องฉายเนื่องจากว่ามันซื้อมาแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วอยู่พ่วงอยู่ในหนังใหญ่
อินเดียไปโผล่ในเทศกาลหนังคานไหมครับ
มีครับมีครับ
เยอะไหมฮะ
มีเยอะพอสมควร
เพราะว่าอินเดียเนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับว่าประชากรบ้านเขาเนี่ยนะเสพหนังมากนะครับแล้วก็ชื่นชมหนังอินเดียมากถ้าถามว่าอยู่ในหัวใจเลยมันถึงได้มีคำว่าบอลิวูด
อืม
นะฮะในขณะที่อเมริกามีฮอลลีวูดนะอินเดียมีบอลิวูดเลย
ปีละหลายร้อยเรื่องเขาสร้าง
ปีละหลายเรื่องแล้วก็คนเนี่ยถ้าเห็นว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆของอินเดียนะจะมีหนังฉายอินเดียฉายไปหมดคนอินเดียจะตามหนังอินเดียทั้งหมด
อืม
นะเราจะทำให้คนไทยเนี่ยตามหรือเสพภาพยนตร์ปรัชญาของเราได้เท่ากับอินเดียยังไงอันนี้ต้องเป็นจุดที่เราต้องมาช่วยกันนะแต่ผมก็ต้องอาศัยนะฮะพี่นครที่เป็นประธานชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับทีนี้ไอตอนจะเบรกปิดเบรกเนี่ยนะครับผมมีคลิปอะไรแปลกๆมาเสนอนะฮะ
เป็นสีสันความน่ารัก
คือเมื่อกี้นี่พี่นครบอกว่าการที่บอกเราจะควงกันเข้าไปเนี่ยนะฮะแล้วเสร็จแล้วมั่วเข้าไปในเทศกาลได้นะฮะปรากฏว่านี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มอนทรีออลนะฮะมอนทรีออลเป็นผมมีคลิปมาฝากนะครับเป็นคลิปจากเทศกาลภาพยนตร์ที่มอนทรีออลนะฮะปรากฏในหนุ่มเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่เป็นดาราเลย
อืม
แต่เขารู้ว่ากฎเนี่ยนะฮะที่จะเป็นดาราคืออะไร แล้วขับรถมาเฉยเลยเตรียมอะไรบ้างนะครับมีโปสเตอร์ตัวเองมาเสร็จไม่ใช่หนังแท้เลยหนังปลอมนะฮะแล้วก็หลอกตัวเองว่าเราเป็นทีมผู้ผลิตภาพยนตร์นี้แล้วเดิน red carpet เข้าไปเลย เพราะฉะนั้นนี่แหละครับการแสดงปลอมตัวเป็นกระดาเราก็ได้
นั่งลีมูซีนเข้ามาเลยนะ
นะครับแต่นี่ไอ้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังทั่วเลยนะครับว่านะว่าเทศกาลภาพยนตร์โดนตบตา
ไม่รู้ว่าเจ้าของงานจะยิ้มออกหรือเปล่านะคือเรายังขำออกไงแต่ว่าตัวเจ้าของงานเองเนี่ยโอ้โหการรักษาความปลอดภัยต้องคุมเข้มกว่านี้นะ
เนี่ยคนนี้แอคเป็นดาราตัวเด่นนะมีการเจรจาด้วยส่งทีมไปเจรจาเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเอาเข้าไปแล้วเข้าไปใน เดินพรมแดงกันเข้าไปได้เลย
ใช้ได้ทีเดียวนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อลองคุยให้ลึกลองเชื่อมโยงถึงภาพยนตร์ไทยเราบ้างนะคะเทียบเคียงกับหนังอินเดียนะคะเทียบเคียงกับหนังจากเกาหลีดูนะคะจากในโลกเอเชียดูว่า
ครับผม เกาหลี ครับผม
เราต่างเขาตรงไหนแล้วมีทางไหนที่เราจะไปถึงฝั่งฝันได้บ้างช่วงหน้าค่ะ
ครับผม